ครับแยกไฟแดงตรง ตำนานยางนะเส้นที่จะ ข้ามไปสนามกีฬานะครับที่แยกไฟแดง รู้สึกว่าไฟแดงตัวนี้นะฮะมันเสียมาหลายวันแล้วเสียมาหลายวันแล้ว ครับก็ไม่เห็น มีการมาซ่อมนะครับตอนนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะ ครับเกิดขึ้นแล้วนะฮะแยกของตำนานยางนะครับ แยกตำนานยางนะครับเส้นที่จะข้ามไปโรงพยาบาลฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็จะไปบิ๊กซีตรงนี้ก็จะเข้าสนามกีฬานะฮะ ครับเกิดอุบัติเหตุครับมอเตอร์ไซค์ครับพุ่งชน รถเก๋งนะ มอเตอร์ไซค์ พุ่งชนรถเก๋งนะครับตอนนี้ก็มีคนเจ็บอยู่นะ ครับ ไฟแดงตรงนี้หลายวันแล้วเป็นหลายวันแล้วนะครับไม่มาเยียวยานะไม่มาเยียวยา ไม่รู้เป็นหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบแยกไฟแดงตรงนี้นะ เทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับตอนนี้จรท่านก็ได้มา ช่วยดูแลแล้วนะฮะเรื่อง การกีดขวางทางจราจรครับตอนนี้นะฮะ ครับเพราะว่าได้เกิดอุบัติเหตุแล้วนะฮะตอนนี้ ครับ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะเกิดอุบัติเหตุไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ วิงวอนผู้ที่รับผิดชอบนะครับลงมาดูแล พี่น้องนะครับที่ใช้รถใช้ถนนตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างสูงนะครับเพราะว่าเราเห็นเป็นหลายวันแล้วนะหลายวันแล้วเนี่ยไฟแดง ช่วงนี้นะครับช่วงสี่แยกตำนานยางนะที่จะไปสนามกีฬานะครับ เส้นโรงพยาบาลจะไปบิ๊กซีปั๊มปตทนะ ตอนนี้นะครับ ครับอย่ารอให้อุบัติเหตุมันเกิดมาเรื่อยๆนะครับช่วยทีครับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ นะครับ นี่แหละครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับท่านเสียเวลาเสียสละมารีบมาดูพี่น้องนะครับ รีบมาดูพี่น้องนะครับ
ประสานทางศูนย์ไทย
ครับตอนนี้ ไฟแดงตรงนี้มันเสียมาหลายวันแล้วครับเสียมาหลายวันแล้วนะครับ ไม่เห็นหน่วยงานมาแก้ไขนะครับ อย่ารอให้ เกิดอุบัติเหตุมีคนเจ็บคนตายอีกเลยครับ ครับช่วยทีครับช่วยทีพี่น้องก็เดือดร้อนจริงๆนะครับ เพราะไฟแดงตรงนี้มันเสียมาหลายวันแล้วนะหลายวันแล้วไม่มาแก้ไข นะครับ เนี่ยครับทำความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นแล้วครับเนี่ยไฟท่านดูครับไฟมันจะกระพริบอยู่อย่างนี้ฮะเนี่ยนะมันจะกระพริบอยู่อย่างนี้มาหลายวันแล้วนี่แหละพริบ เนี่ยกระพริบอยู่อย่างเงี้ยหลายวันแล้ว ไอ้ด้านนี้ก็เบี้ยวเนี่ยนะ ด้านที่จะไปสนามกีฬาเนี่ยตรงนี้ก็เบี้ยวไฟก็เบี้ยวนะ ไม่รู้จะทำยังไงครับ วันนี้มีโอกาสครับช่วงเช้าเพจข่าว Kon Surin Tamdee ผ่านมาพอดีเลยครับ นะได้เห็นอุบัติเหตุนะครับมีคนเจ็บนะครับ ตอนนี้รอรถกู้ภัยที่จะมา ลำเลียงไปส่งโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้รถก็ติดขัดครับภาคเช้านะฮะ ภาคเช้ารถติดขัดช่วงนี้นะ ชั่วโมงเร่งด่วนด้วยนะครับตอนนี้ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ครับ น่าเห็นใจครับคนใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่าสัญญาณไฟนี่มันเป็นมาหลายวันแล้วฮะ หาไม่มีหน่วยงานมาแก้ไขเลยนะ ครับเนี่ยฮะอุบัติเหตุมันเกิดแล้วครับมันเกิดแล้วนะครับ ในเมื่อมันเกิดแล้วจะทำยังไงครับเนี่ยจะรอให้ไฟจราจรมันกระพริบอยู่อย่างนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบครับ จะรอให้พี่น้องของเราเสียชีวิตก่อนหรือพิกลพิการใช่ไหมครับถึงจะมาแก้ไข นะครับ ครับน่าเห็นใจครับคนใช้รถใช้ถนนก็ไม่อยากให้อุบัติเหตุมันเกิดหรอกครับ เพราะว่า ตรงนี้มันชั่วโมงเร่งด่วนภาคเช้าๆด้วยครับนะ เพราะสัญญาณไฟมันก็ไม่กระพริบนะมันไม่กระพริบมันก็แดงเหลืองแดงเหลืองอยู่อย่างนี้นะ ครับเนี่ยการจราจรก็ติดขัดนะภาคเช้าๆนะ ครับเช้าวันจันทร์ด้วยฮะวันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนนะ ครับในเวลานี้ก็ 7:10 น.นะฮะ 7:10 น.นะครับเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ครับการจราจรก็ติดขัดนะติดขัด ครับมันเกิดขึ้นแล้วครับอุบัติเหตุมันเกิดแล้วครับ เพราะสัญญาณไฟตรงนี้มันไม่มีแต่มัน ไม่ให้สัญญาณครับมัน เนี่ยท่านดูครับเนี่ย ท่านดูสัญญาณเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ยหลายวันแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเนี่ยด้านไปสนามกีฬานะ ด้านนู้นก็ไปโรงพยาบาลนะจะไป สถานีตำรวจแล้วจะไปศาลนะศาลแขวงด้านนู้นนะครับ ครับ เนี่ยอุบัติเหตุครับ ทางฝั่งทางนั้นก็ตำนานยางนะร้านตำนานยางนะครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ ครับอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องนะ เกิดขึ้นแล้วครับเพราะว่า มันสัญญาณไฟมันเสียหลายวันแล้ว สัญญาณไฟจราจรเสียมาหลายวันแล้วไม่มาแก้ไขเยียวยานะรอให้อุบัติเหตุเกิดอย่างนี้แล้วนะครับและจะเยียวยาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย ในเมื่อมีพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนเจ็บนะ ครับทรัพย์สินเสียหายนะครับทรัพย์สินก็เสียหายนะครับ ไม่รู้หน่วยงานที่รับผิดชอบคือหน่วยงานไหนนะฮะเนี่ย ยังไม่ทราบเลยเรื่องไฟจราจรนะฮะ ท่านดูครับนี่ดูครับสัญญาณไฟ เนี่ยฝั่งไปโรงพยาบาลนะครับฝั่งนู้นเนี่ยตรงข้ามตำนานยางตรงนี้นะฮะ ทางนี้ก็จะไปฝั่งทาง VR กู้ชีพนะทางนู้นนู่นครับ เนี่ย ท่านดูไฟสัญญาณไฟมันก็อยู่อย่างนี้หลายวันละนี่หลายวันนะครับ ด้านทางนู้นทิศตะวันออกครับจะไปบิ๊กซีนะฮะตรงนี้ ตรงปั๊มปตทนะฮะ ตรงปั๊มปตทพอดีสัญญาณแสงพระอาทิตย์มันส่องมันก็ไม่เห็นไฟกระพริบกระพริบนะ ครับแต่ด้านนี้เรามองเห็นชัดเจนนะสามด้านเนี่ย นี่ครับด้านจะไป VR กู้ชีพด้านนี้ ด้านนี้ก็จะไปโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับครับ เนี่ยครับดูครับเนี่ยด้านนี้จะไปสนามกีฬานะฮะเนี่ยสามสนามกีฬาด้านนี้ ครับพี่น้อง ครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับ เนี่ยไม่มาเยียวยานะครับ เพราะว่าไฟนี้สัญญาณนี้หลายวันแล้วเป็นมาหลายวันแล้ว นะครับเป็นมาหลายวันแล้ว
นี่จะได้เรียกรถออกนะ
ครับตอนนี้พนักงานสอบสวนก็เข้ามาในพื้นที่ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ นะครับตอนนี้ท่านก็กำลังจะถ่ายภาพนะครับในที่เกิดเหตุนะครับในที่เกิดเหตุ นะครับ ครับ ตอนนี้คนเจ็บก็ยัง นั่งอยู่ข้างทางอยู่นะ รอที่รถจะมา ลำเลียงไป หาหมอนะครับตอนนี้ คนเจ็บนะครับ ครับเพราะว่าเหตุเกิดจาก การใช้รถใช้ถนนนะ การใช้รถใช้ถนนกองไฟแดงนะไฟแดงมัน นะครับมันสัญญาณมันไม่ได้ช่วง7 โมงเช้าๆเร่งด่วนนะ ชั่วโมงเร่งด่วนไฟมันหลายวันแล้ว ไฟเสียหลายวันแล้วนะ แล้วมันช่วงจังหวะชั่วโมงเร่งด่วนด้วย ครับ มันเสียกล้องมันมีกล้องมีอยู่กล้องมี ตอนนี้กล้องของเราก็มีนะกล้องมีนะ เนี่ยแหละกล้องอยู่ด้านรถตำรวจจอดอยู่นะเพราะว่าจะไปสนามกีฬาด้านนู้นเข้าไปสนามกีฬานะครับตอนนี้ทาง พนักงานสอบสวนก็มาถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโทรแล้วนะโทรแล้วโทรไปมันไม่มีใครนี่
เอารถยกมายกออกไหม
ไม่เดี๋ยวถามนี่ประกันอยู่นี่ เนี่ยประกันมันรอ
ไม่ ยกแอบไปเฉยๆอ่ะ
ไม่มันมีคู่กรณีแต่ว่าประกันมันสองเจ้าไง
อ๋อ
ประกันสองเจ้ารอประกันอีกคันหนึ่ง
เอารถยกมายกออกไหมอ่ะ
เอารถไหมอาจจะเอารถไหมเดี๋ยวมีรถยกให้
เอารถยกมายกออกก่อนไหมครับ
กลับได้อยู่แต่รถคันนั้นน่ะยังจะกลับไม่ได้เพราะว่ารถคันนั้นน่ะหม้อน้ำแตก
อ๋อใช่หม้อน้ำแตกต้องใช้รถลากดิ
เดี๋ยวพี่เล็ก
ใช่ละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เล็กโทรหาผม
โอเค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  ครับ เจ็บจริงกระเด็น ครับ
เป็นแอบเลย
ครับตอนนี้กำลังจะ ใช้
ไม่รอ
ลากรถออกก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ครับตอนนี้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็เก็บขยะนะครับนี่เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับตอนนี้ท่านมาอำนวยความสะดวกในการจราจรไม่พอท่านยังเก็บขยะนะรักษาความสะอาดในถนนหนทางป้องกันอุบัติเหตุไปในตัวได้นะครับนี่แหละครับ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของสุรินทร์เราขยันมากครับตอนนี้นะ ได้มาอำนวยความสะดวกในการจราจรและมาเก็บขยะนะออกจากพื้นถนนนะครับเนี่ย นะครับ ขยันขยันใช้ได้ใช้ได้สอบผ่านสอบผ่าน นะครับสอบผ่านท่าน นี่แหละผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่แท้จริงนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะจรผู้รูปหล่อนะครับ ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองจริงๆนะครับแต่ว่า จะโทษจรก็ไม่ได้ต้องโทษที่ไฟด้วยครับไฟนะครับไฟหลายวันแล้วเนี่ยไฟเนี่ย นี่ครับเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วฮะ ครับกล้องนะครับกล้องด้านนู้นก็มีฮะด้านตำรวจยานกล้องฮะมีกล้องด้านนู้นด้วยนะด้านนี้ก็มีนะครับด้านที่จะไปสนามกีฬาก็มีกล้องนะนี่ด้านนี้นะด้านรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจเราที่จอดอยู่นะนี่ตรงนี้ก็มีกล้องนะครับ ครับเปิดกล้องดูได้ครับอุบัติเหตุมันเกิดยังไงอะไรยังไงครับเนี่ย นะครับสาเหตุก็ การใช้รถใช้ถนนนะครับมันก็อย่างว่าแล้ว ชั่วโมงเร่งด่วนต่างคนก็ต่างมั่นใจฮะเขาเรียกแยกวัดใจไปเลยนะครับเพราะว่า สัญญาณไฟมันไม่มีเขียวแดงนะ มันแดงกระพริบเหลืองอย่างเดียวแดงกระพริบเหลืองอย่างเดียวหลายวันแล้วนี่ ครับพี่น้องดูนะครับดูเนี่ยเขาเรียกแยกวัดใจนะครับแยกวัดใจเนี่ยครับตอนนี้ก็มีท่านจราจรมาอำนวยความสะดวกอยู่ภาคเช้าๆเนี่ยฮะเนี่ย ตอนอุบัติเหตุเกิดนะฮะนี่ตอนอุบัติเหตุเกิดแล้วมีจรมาอำนวยความสะดวกนะฮะ ครับช่วง7 โมงเช้านะครับ นะ7 โมงเช้าชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ เนี่ยฮะอุบัติเหตุครับ